สวัสดีครับ ตามมารออะไรนี่
ดูรถแมคโครครับ
ดูแมคโคร
มือแมคโคร
โอ้
มาชมและขุดปูด้วย
ขุดปูด้วย ได้ยังปู
ได้แล้วนี่
ได้ตัวเดียว
สองสามตัว
<laughs> เอาไปต้มบ่
เออไม่ขุดไปไปนั่นแหละ
อ๋อ ครับสวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ มาคลิปนี้พามาชมอาจารย์ชู ขุดสระครับ เป็นงานของพี่มิมครับ พี่มิม
ออกไปแล้วเลี้ยวซ้ายอ่ะ
แบ่งงานให้
ซ้ายก็ถึง
ฮะ
ไม่เอ็กถามว่าออกไปไหน
ไปไหน
ทางออกไปไหน
โอ้ขุดทั้งน้ำเลย ขุดสระอ่า สิบคูณ ยี่สิบครับ ลึกสามเมตร แล้วก็ขุดชักร่อง ชักร่องกว้าง กว้างสามเมตร ลึกสองเมตรห้าสิบ ยาว สามสิบเมตรครับ เป็นดินเหนียวครับ เจ้าของมัน ได้แล้วบ่ ความลึกได้แล้วบ่ อันนี้อะไรนี่ ร่องบ่ ร่องตรลนา ลอลเตร อืม อ๋ออันนี้สระนี่สระ สระ หลักนี้ จากหลักนี้ครับไปหาหลักนู่นครับ นี่นู่น ก็ไปนู่น โอ้ ลุยน้ำเลยครับ ถ้าไม่ใช่ดินเหนียวขุดไม่ได้นะเนี่ย โอ้ โอ้น้ำออก ติดปุ้งกีแน่นอนจานชู ขุดยากหน่อยครับเพราะว่ารถยืน อ่าบนขี้ตมครับมันเป๋ไปเป๋มาครับ น่าจะปลาเยอะเนาะ ฮะ ปีหน้านี่ปลาเยอะเลยเนาะ
อะไรมาตั้งมาตั้งอะไร
ฮะ
ไปน้องมาน้องมาแรกตั้งออก
บอ โอ้ เหมาะเลยอ่ะ เจ้าของบอกว่า
น้องจี้ไอ้ตรงตรงไปติ้งใดบานเต้นน้องจี้ตัวเต้นนะเข้าตัวเต้น
อ๋อ บอกว่าปลาปลามารวมกันตรงนี้หมดเลย มันขึ้นมาจากนู่นอ่ะนู่นอ่ะ
ตอนตอนแรกไปติ้งได้บ้านตอนไอ้เจ๊ติ้งไม่เจ๊แต่ไกลอ่ะนี่เจ๊แต่เลิกราคาไอ้จ้อง
อ๋อ
โลโล
อ๋อ
ยอกยอกจ้องติ้ง
โอ้ อู้ เออดินเหนียวแน่นนะในดินแบบเนี้ย คิวแน่นเลยอะ ความลึกสามเมตรครับได้แล้ว งานวันนี้ถ้ารอยยี่มาทำไม่เสร็จหรอกครับวันหนึ่ง โอ้ ในสระมันหลักนี่บ่
ครับ
นี่บ่ หลักนี้
ครับ
ไปนู่น
ไปโน่น
หลักสั้นนี่นะ
บาท
แล้วก็ไปตัวไหน
เนี่ยหลักเนี่ย
อ๋อหลักสั้นนั่นนะ
ครับ
แล้วก็มานี่
บาทเดี๋ยวรับคุณสิบคูณยี่
อ๋อ แล้วไอ้สองหลักนี่อะไรไม่ใช่ใช่ไหม
มันเขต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 ที่เขา
อ๋อ
เขตกี่วัวแบงเนี่ย
อืม
เจ้าของเขาเขาแบ่งลูกเขาเนี่ยได้คนละไร่ครึ่งเนี่ยไร่ครึ่ง
ครับ ครับ นี่ต้องใส่คันไหมฝั่งนั้นอ่ะ
ใช่ครับใส่
ใส่ไปฝั่งหลักนู่นบ่
ใส่มาทางนี้
อ๋อ
หรือใส่น้อยๆก็ได้
ใส่น้อยๆเอาแสดงว่ามุมก็อยู่ตรงนี้ดิ
แล้วแต่สะดวก
เนี่ยมุมใช่ไหม
ว่า มุมเลยมาจากหลักแตรมวย
อ๋ออะไรหลักอะไร
พื้นที่มันไม่กว้างมันน้อยน่ะอยากพูดใหญ่ๆแต่มัน
ครับ อ๋อพื้นที่มันจำกัด
อ่า
เอาหลักแดนแดนแดนฝั่งนู้นถึงไหน
เล่นคือเนาะในเกมเพื่อนเพื่อว่ามันจะเฉไปนู่นน่ะมันจะเฉ
อ๋อ
ข้างก็ไปมาน่ะ
บ่
ครับทีนี้มันยังไม่วัดเราก็ขุดยังไม่ได้
ซื้อกี่ไร่นี่
นี่ที่จ้ามา
อ๋อ
ไร่ไร่ครึ่งสามไร่
อ๋อสามไร่
มันจ้างมาไร่กันละ
เออ
มันจ้างมาไร่กันละ
อ๋อ เพิ่งซื้อใหม่ๆเลยด้วยนี่
ว่า
ติดถนนตรงนี้จะทำกระท่อมบ่
ตรงนี้ทำบ้านเลยนะ
ทำบ้าน
ตรงนี้ทำกระท่อม
อ๋อนี่สระมันก็อยู่ตรงนี้เอง ดีนะเป็นดินเหนียวถ้าไม่ดินเหนียวทำไม่ได้แล้วนี่ ขุดไม่ได้เลยยื่นไม่ได้เลยครับ เละ ดูการเปิดสระของจันชูครับ เปี้ยเลยครับ
โทรมาไหม
อ้ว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 
ใช้มือไปโดนอะไร
ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยดึงมาเลยดึงรถมาเลย
ขึ้นแต่นั่นเลย ขึ้นแต่พัน
ต้องปัดขี้ตมออกครับ ไม่งั้นยืนทำงานยาก โอ้
เอออันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
โอ้ อือ เดี๋ยวถามจานชูก่อนได้ได้กดสวิตช์ปิดไฟไหม ไฟมันไม่ติดครับ
อยากพูดด้วยว่า
เนี่ยคิวแน่นเลยแบบเนี้ย โอ้ ถ้าขุดงานคิวผมบอกเลยว่า ลำบากครับ เปลืองน้ำมันมาก ใคร ไงตรอง กดสวิตช์โนมือ สวิตช์กันเนาะ พลื้บ่เออพลื้ไอ จานชูไปกดโดนปิดสวิตช์ครับ ไฟติดอยู่ครับเว็บแป๊บเว็บแป๊บอยู่ นี่ครับ อู้อู้ จมลึกไว้น่ะนะ อันตราย ฮะ พี่ หางานง่ายๆให้ผมทำหน่อยไม่ได้วะ ฮะ
ตามมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
มีงานเขาให้งานทำก็บุญแล้วครับ คุยหยอกกันเล่นเฉย
เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่า งานยากๆให้แต่ทีมงานคนหนึ่งทำ
อืม
งานง่ายๆให้แต่ทีมทำ
อ่า
มันไม่ใช่อย่างนั้น
งานนี้มันไม่เหมาะรถเล็กหรอกเนาะ
ครับ
รถเล็กทำมาเหรอ ขุดยากเนาะตัวเนี้ย รถมันเป๋ไปเป๋มา
อ๋อ
มันยืนไม่นิ่ง
โคลนมันพาไปนะ
อืม เดี๋ยวยืมมอเตอร์ไซค์ไปดูโค้งมาสู่หน่อยเด้อ
ได้ครับ
ไปดูหัวหน้ารบหน่อยครับปรมาจารย์เหมือนกันนั่นน่ะ
ไม่รู้ใครขับวันนี้
อ้าว
ไอ้ลบหรือพี่เดียวขับ
ฮะ
เมื่อวานไอ้ลบขับ
บ้า เดี๋ยวพาไปดูครับ
มันมีสองคนน่ะจานเดียวกับจานลบ
ขับคันเดียวเนี่ยนะ
สองคันแต่แล้วแต่คันไหนว่างอย่างนี้นะ
อืม อู้ดินแน่นเนี่ย
โอ้แข็งเลย
อืม ดินแน่น
<laughs>
หิวแน่นเลยเนี่ยดินเนี่ย
โอ้
อืม แน่น
ละงึกเลยนะ
สองร้อยมันขุดไปมัน
ดินเหมือนกันกับ
เร็วนะ ฮะ
ดินเหมือนกันกับที่ขุดตรงนั้นไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนครับ
คล้ายๆกันเลย มันน้ำเยอะกว่าแล้ว
ตัวนั้น น้ำจะเป็นเหนียว ผสมทราย มันคนละอย่างกันเลย
อันนี้ก็มีทรายเหมือนกัน
ครับ ว้ากีรวมแรงครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม